ทักษะทางภาษานะคะมันก็จะมีทั้งหมด 4 ทักษะด้วยกันใช่ไหมคะ ก็คือฟังพูดอ่านเขียนถูกไหมคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าถ้าเรานะคะอยากจะเรียนภาษาต่างประเทศใหม่ๆ เราควรจะเริ่มจากทักษะอะไรดีคะ วันนี้แต่มีคำตอบให้ค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศใหม่ๆนะคะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ คราวนี้นะคะในส่วนของทักษะการสื่อสารเนาะมันก็จะมี 4 ทักษะด้วยกันถูกไหมก็คือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันมี 4 ตัวนี้ แต่เพื่อนๆคิดว่าถ้าเราจะเริ่มเรียนภาษาใหม่ๆ เราควรจะเริ่มเรียนจากทักษะอะไรดี หรือถ้าเราอยากจะพูดภาษาต่างประเทศได้เพิ่มอีกสักหนึ่งภาษาเนี่ย เราเรียนแค่ไหนถึงจะพอ จะต้องทั้ง 4 ทักษะเลยไหม หรือยังไงไปเมาส์กันค่ะ สำหรับทักษะทั้ง 4 ทักษะนะคะก็ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญนะคะ ในการเรียนรู้ภาษาใดภาษาหนึ่งเพิ่มเติมนะคะ แต่คราวนี้นะสิ่งหนึ่งที่เรามักจะเข้าใจผิดก็คือ ถ้าเราจะเรียนภาษาต่างประเทศสักภาษาหนึ่งนะคะ เราจะต้องเรียนทั้งหมด 4 ทักษะเลยพร้อมกันนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะจากประสบการณ์โดยส่วนตัวของตาเองแล้วนะคะไม่ได้มีกูรูที่ไหนสอนนะคะ ประสบการณ์ล้วนๆนะคะ จะบอกว่าทักษะทั้ง 4 ทักษะเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้พร้อมกันนะคะ การเรียนภาษาที่ดีนะคะ ให้เราเรียงตามนี้เลยนะคะ ก็คือฟังพูดอ่านแล้วก็ค่อยเขียนนะคะ ฟังพูดอ่านแล้วก็ค่อยเขียนนะคะ ซึ่งที่เราเรียนมาจากที่โรงเรียนนะคะ เป็นอะไรที่ผิดทั้งสิ้นนะ เพราะเราไปเรียนเขียนอ่านก่อนนะคะ เรียนกลับขั้วกันไปหมดเลยนะ ก็เลยทำให้เราอ่ะพูดไม่ได้นะคะ ไม่ต้องว่าอะไรหรอกเนาะ กลับไปดูภาษาอังกฤษของเรานะคะ เราเรียนตั้งแต่ตอนไหน บางคนเรียนตั้งแต่อนุบาลทุกวันนี้ยังพูดไม่ได้เลยนะคะ อย่างของแต่เองเนี่ยเป็นยุคเก่านะ อาจจะเรียนตั้งแต่ตอนป .5 นะคะ คือเป็นยุคโบราณมาก เรียนภาษาอังกฤษตอนป .5 นะคะ ก็แทบพูดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะเราเรียนมาแบบผิดๆนะคะ คราวนี้นะคะ ถ้าเราจะเรียนแบบถูกๆล่ะ เราจะต้องเรียนจากอะไรนะคะ คือง่ายมากๆเลยนะคะ คือเรียงตามนี้เลยนะคะ ฟัง พูด อ่าน แล้วก็เขียนนะคะ เรียนฟังก่อนอันดับแรกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะเรียนเพิ่มเติมนะคะ ฝึกฟังก่อนเลยค่ะ อันดับแรกยังไม่ต้องพูดนะคะ ฟังเพลง ดูหนัง ดูทีวี นั่นคือทักษะการฟังทั้งหมดเลยนะคะ ฟังก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยตามมาด้วยทักษะการพูดนะคะ พอเราฟังปุ๊บนะคะ ลองพูดตาม อย่างใครเป็นสายเกาหลีนะคะ เป็นติ่งเกาหลีนะคะ ดูโดรามา ดูละครเกาหลีนะคะ พอเขาพูดเห็นประโยคซ้ำๆซ้ำๆลองพูดตามสิคะ สักพักเราจะได้โดยปริยายนะคะ หรือเผลอๆเราแทบไม่ต้องเปิดคำศัพท์นั้นเลยว่ามันแปลว่าอะไร เพราะว่าฉากและเหตุการณ์นั้นมันบอกอยู่แล้วว่า เฮ้ย เขาต้องพูดแบบนี้อ่ะ แบบนี้นะคะ มันคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการเรียนแบบนั่นเองนะคะ คือเอาง่ายๆเนาะ ภาษาไทยอ่ะ เราเรียนไหม เราไม่ได้เรียนเนาะ เราฟังพ่อฟังแม่ฟังคนรอบข้างเรา แล้วเราก็เรียนแบบที่จะผลิตเสียงเหล่านั้นออกมานั่นเองนะคะ ทักษะภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ทักษะแรกที่เราจะต้องทำก็คือทักษะการฟังนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะว่า เอ๊ะ เขาออกเสียงแบบไหนเนาะนะคะ พอเราฟังคุ้นๆคุ้นๆแล้วก็ฝึกทักษะที่ 2นะคะก็คือทักษะการพูดนะคะ พอได้ยินเสียงที่เขาพูดออกมาปุ๊บนะคะเราก็แค่เลียนแบบด้วยการพูดเสียงนั้นตามไปแค่นี้เองนะคะสองทักษะนี้เป็นทักษะที่ต้องมีนะคะถ้าคุณต้องการเรียนภาษาต่างประเทศนะคะขาด2ทักษะนี้ไม่ได้เลยนะคะแต่ถามว่าขาดทักษะการอ่านกับเขียนได้ไหมได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความเชื่อแบบผิดๆของคนที่เรียนภาษาต่างประเทศนะคะคือเข้าใจว่าถ้าฉันจะเรียนภาษาต่างประเทศฉันจะต้องทำได้หมดทุกอย่างนะคะฟังพูดอ่านเขียนนะคะโอ้กว่าคุณจะอ่านกว่าคุณจะเขียนได้มันใช้เวลานานมากๆเลยนะคะแต่จะบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะลบมันทิ้งไปจากสารระบบได้เลยนะคะถ้าคุณจะสื่อสารภาษาใหม่ๆนะคะที่เป็นภาษาต่างประเทศให้ได้นะคะคุณเอาแค่2ทักษะก่อนก็คือฟังกับพูดก็พอแล้วนะคะฟังกับพูดก็เพียงพอแล้วนะคะในการที่จะสื่อสารมันออกไปนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามเรียนเขียนกับอ่านนะคะตัวเขียนอ่านนะคุณค่อยไปเรียนทีหลังก็ได้นะแต่ถ้าคุณอยากจะพูดจาสื่อสารเป็นภาษาอื่นได้นะคะแค่ฟังกับพูด2อย่างแค่นี้ก็เพียงพอแล้วในการสนทนานะคะคราวนี้กลับมาที่ทักษะของการพูดนะอีกหนึ่งความเชื่อที่เป็นความเชื่อแบบผิดๆนะคะก็คือคนไทยชอบเป็นคนที่แบบถ่อมตัวหรือว่าชอบดูถูกตัวเองเนาะก็คือเอาง่ายๆถ้าเราไม่สามารถที่จะพูดจาพลั่งพลูแบบพูดปลอๆในภาษานั้นๆได้เราจะบอกตัวเองว่าฉันพูดภาษานั้นไม่ได้ค่ะ แต่จะบอกว่าอันนั้นก็เป็นความเชื่อแบบผิดๆแล้วก็เป็นความเชื่อที่กดความรู้สึกของเราเองนะคะ แต่จะบอกว่าทักษะทางภาษานะมันมีหลายระดับมากนะมันกว้างมากๆเลยนะคะบางคนอาจจะแค่อ่าน A B C D ได้พูด good morning แบบนี้ได้หรือ Ohayo gozaimasu แบบนี้ได้เป็นแค่บทสนทนาง่ายๆสั้นๆ 20-30 ประโยคได้กับบางคนที่ advanced คือพูดได้ทุกอย่างเลยนะเขาพูดเรื่องอะไรฉันก็สามารถสื่อสารได้นะมันมีความกว้างมากนะแก่ความสามารถทางด้านของภาษานะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณพูดได้แค่นี้นะคะอย่าบอกว่าพูดไม่ได้นะคะอยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะแล้วก็บอกไปเลยค่ะว่าฉันพูดภาษาญี่ปุ่นได้ค่ะเพียงแต่ว่าฉันพูดได้แค่นี้เท่านั้นนะแบบนี้นะคะเราไม่ได้เคลมว่าฉันพูดได้ everything jingle bell ที่ 100% แต่เราบอกว่าฉันพูดได้นะแต่ฉันพูดได้แค่นี้แบบนี้นะคะถามว่าทำไมแต่ถึงสนับสนุนให้เราคิดแบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดว่าเฮ้ยฉันพูดไม่ได้ฉันพูดไม่ได้เหมือนเรากดความสามารถของตัวเราเองอะทั้งที่บางทีเราพูดได้นะแต่เราก็บอกคนอื่นว่าฉันพูดไม่ได้พูดไม่ได้เงี้ยมันก็เหมือนกับเราไม่ให้เกียรติตัวเราเองนะคะแล้วก็เหมือนกับกดตัวเราเองด้วยเนาะทั้งที่เราทำได้อะแต่ทำไมเราไม่พูดมันออกไปนะบอกคนอื่นไปว่าเฮ้ยฉันทำได้เพียงแต่ว่าฉันทำได้อาจจะแค่นี้นะเดี๋ยวอนาคตอาจจะเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเท่านี้นะอะไรแบบนี้นะคะจริงๆการปรับ mindset หรือระบบการคิดตรงนี้นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดว่าเอ้ยฉันพูดไม่ได้ฉันพูดได้ไม่กี่ประโยคเองอะบางทีมันเป็นการแบบกดความสามารถของตัวเราเองนะคะสู้เราบอกให้ชาวโลกรู้เลยว่าเฮ้ยฉันพูดได้เว้ยเพียงแต่ว่าโอเคนะตอนนี้ฉันพูดได้แค่นี้นะแต่อนาคตฉันจะต้องพูดได้มากกว่านี้นะคะมันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันให้เราอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เราจะไป ขวนขวายไขว่คว้าแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สนุกกับทักษะที่เรามีอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในทักษะทางด้านภาษาของตัวเองนะคะ ใครที่เคยล้มเหลวกับการเรียนภาษาอังกฤษมานะคะอาจจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยชาตินี้ฉันคงเรียนภาษาอื่นไม่ได้แล้วนะคะ แต่จะบอกว่าคุณคิดผิดมากๆเลยค่ะ มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะเรียนภาษาอื่นไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าชาตินี้ชีวิตนี้คุณจะเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ อย่างตัวแต่เองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะในอดีตนะปัจจุบันก็ไม่เก่งแต่นะคะมันสามารถพัฒนาได้นะคะทุกวันนี้ก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งนะคะเมื่อเทียบกับในอดีตแล้วนะคะซึ่งเคยบอกตัวเองเหมือนกันว่าเออชีวิตนี้ฉันคงจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้กับเขาหรอกนะคะแต่สุดท้ายนะถ้าเราเรียนอย่างถูกวิธีนะคะ เราก็จะสามารถพูดมันได้แน่นอนนะคะ แล้วสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะคะไต่รู้นะคะว่าเราควรจะเรียนแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นไต่สามารถแนะนำเพื่อนๆได้นะคะว่าเอ้ยเราควรจะเรียนแค่ไหนนะคะหรือว่าเราควรจะเอาตรงไหนไปต่อยอดกับอะไรนะคะ ก็คือเน้นการนำไปใช้งานนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ภาษามันคือเครื่องมือหนึ่งในการสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราพูดผิดพูดถูก แต่ถ้าสารนั้นมันสามารถสื่อออกไปได้นะสำเนียงเราอาจจะไม่ดีพูดไม่ชัดอะไรประมาณนี้ช่างมันนะคะแต่สุดท้ายถ้าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อมันถ่ายทอดไปยังบุคคลที่เราต้องการจะสื่อได้แล้วถือว่าจบค่ะมันคือจบแล้วนะคะมันคือ success นะคะมันคือความสำเร็จในการสื่อสารของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเราจะต้องรู้ everything นะคะไม่จำเป็นจะต้องไปอ่านเขียนให้ได้ก่อนถึงจะสามารถพูดได้นะแค่คุณฟังแล้วก็พูดนะคะแค่ 2 ทักษะนี้นะคะเบื้องต้นคุณก็สามารถที่จะเคลมตัวเองได้แล้วนะคะว่าเฮ้ยฉันพูดภาษานั้นๆได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพจภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟของต่ายไว้นะคะ แต่ก็จะพยายามทยอยทยอยนะคะ เล่าเทคนิคนะเคล็ดลับหรือว่าทางลัดต่างๆ ในการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น ให้เพื่อนๆสามารถที่จะสนุกกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย。